สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ช่วงเช้าเช้า วันนี้รับสมาชิกเพิ่มหนึ่งคันครับ เพราะว่าไม่ทันละ ตักโดยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ารีบ โว้ อะไรวะ ถอยดูหน่อยวะ โอ้จะรีบไปไหนหรอ ไปไป เดี๋ยวบอกก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวคอย คอยนี่นะ อ่าร็อกกี้ร็อกกี้ ร็อกกี้หนึ่งคันครับ มา มามาไกลครับร็อกกี้เนี่ย สั่งมาจากนู่นแหละ ประคนชัยครับ อันนี้ตักโดยแซมวิ่งครับ เป็นไงฝีมือเริ่มเข้าขั้นยัง ปุ้งกีไม่ค่อยดังละ เออ พัฒนาการขึ้นเรื่อยๆครับ แต่เราก็หาคนขับนะไม่ได้ว่าไม่ใช่ไหมหาคนขับ แซมวิ่งเขาก็มีอาชีพของเขาอยู่ จะขับอย่างเดียวก็ กระไรอยู่ เขาจะเดินถ่าย YouTube อะไรประมาณนี้ครับ เราก็จ้างคนขับประจำอยู่แล้ว คนไหนที่คนขับไม่มาเราก็ ให้เขาขึ้นเลยครับขึ้นแทน หนึ่งวันอะไรประมาณนี้ ก็คือสเปรย์ได้ครับคือไม่มีคนขับเราก็เอาแซมวิ่งขับ ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะ เยอะมาก วิ่งไปกลับประมาณสิบหกกิโลครับ นี่อันนี้อันนี้เตรียมอัดจระบีนะ ไป แน่ดูเขาขึ้นเนี่ย รีบรีบจัด อ่ะ ร็อกกี้ร็อกกี้ตำนาน คิดถึงเจ้าเขียวดิ แต่ปล่อยไปแล้วครับรุ่นเดียวกันนี่แหละ อันนี้สีขาวครับ ลูกรังค่อนข้างจะสวย เดี๋ยวพาดูบรรยากาศครับ ตรงนี้ลูกรังทั้งหมดเลยนะ เขาลอกลูกรังประมาณหนึ่งเมตรครับ หนึ่งเมตร ด้วย ชั้นลูกรัง นั่งแท่นเลยครับ ประหยัดเชื้อเพลิง เฮ้ย พอแล้ว ให้ใส่เยอะแล้ววะ อันนี้ลอกลงมาประมาณสองเมตรได้นี่ อ่ะ ไป อ่ะ ลงมา เดี๋ยวมาดูสไตล์การลงของแซมวิ่ง ว่าจะลงแบบไหนวะ เฮ้ยตะแคงฝั่งนี้นะเว้ย <laughs> แอะแอะแอะเหมือน โอ้ย สไลด์ลงเลยอ่ะ อู้ ลั่นลั่นลั่น ใกล้เวลาได้เปลี่ยนโซ่ใหม่แล้วครับ อันนี้เราทำงานด่วนกัน อุ้ย ต่อไปมันก็จะดังคลิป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 ถ้าเราเปลี่ยนนะ อ่ะ ว้า
ว่าจะลื่นเดี๋ยวเอาผู้สาดเอา
<laughs>
เอาเข้ามาใกล้ๆหน่อย
เอ้ยทำไมมันดัง มันปีน ดู ซ็อกเก็ตมันไปหมดแล้วอ่ะ มันปีนมันไม่ได้อยู่บนบูธอ่ะมันอยู่ มันอยู่กับเหล็กอ่ะบูธมันแตกหมด โอ้ย
เอามือไปโคสารมันจะเฉะมันลื่น อ๋อครับ
อ๋อปิดประตูออกมาวะ ล้างกระจกล้างกระจก ไฟตรงนี้ขาดอันหนึ่ง ขาดหลอดเดียวแต่มันก็ติดอยู่นะช่วงมันสวิงอ่ะ อุ้ย <laughs> ล้างล้างครั้งยิ่งใหญ่ ล้างครั้งยิ่งใหญ่
งานเดี๋ยวไม่ได้ให้มาล้างรถ
<laughs>
คือว่า ว่าล้างรถอีกแล้ว ว่าว่างไม่ได้เลยใช่ไหมนี่ ไม่ลง นะ ว่างไม่ได้หรอกล้างรถอีกแล้วครับ
วิ่งไกล
อันนี้อันนี้ไม่ได้ดีใช่ไหมนี่
โอ้ เอี่ยมแล้ว เนี่ยพื้นที่ก็ประมาณนี้ครับขุด แล้วก็จะก็จะปรับพื้นที่ ให้มัน ให้มันเรียบ อู้หลอกลึกมากเลยอะ เขาจะเอาไปทำนาเขาจะทำนาครับ นี่นี่นี่เหมือนตัวนี้แหละทำนา